ในเบรกที่แล้วเนี่ยนะครับได้พูดถึงแล้วก็ได้จับประเด็นที่คุณยิ่งลักษณ์ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้ว่าจะแถลง ด้วยวาจาเนี่ยปิดคดีต่อศาลในคดีรับจำนำข้าวที่เธอเองตกเป็นจำเลยเนี่ยว่าอย่างไรบ้าง
ค่ะ
แต่พี่ชายที่อยู่แดนไกล จากดูไบ บินไปฉลองวันเกิดอยู่ที่ลอนดอน
อังกฤษ
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งขอปิดชื่อเอาไว้ นะฮะเป็นโรงแรมชื่อแปลเป็นภาษาไทยว่าสี่ฤดู นะฮะ
สี่ฤดูเหรอคะ เอ๊ะโรงแรมนี้คุ้นๆนะคะเหมือนในเมืองไทยก็มี
มี ในงานนี้เนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่คุณทักษิณเนี่ยเหมือนก็เคยออกข่าวว่าไม่ให้สสมาในงานวันเกิดของตัวเอง
อ่า ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามีสสหลายคน
เดินทางไป
แล้วก็มีบางคนที่คุณทักษิณเนี่ยเอ่ยระบุชื่อด้วย
อ่าฮะ
และนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยชื่อนี้จะดังมากไม่รู้ชื่อไหนอะไรนี่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ แต่ชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้นนะคะ ก็ได้ยินงานนี้แหละ
แต่ในพรรคเพื่อไทยรู้ ว่าเป็นคนดูแลจัดการ
ค่ะ
คุณทักษิณบอกขอบคุณเป็นพิเศษเลย
ค่ะ
นะที่ช่วยดูแลพรรคดูแลคุณทักษิณ
ดูแล
และดูแลคุณปู
คุณยิ่งลักษณ์น้องสาวของคุณทักษิณ
คุณทักษิณก็ได้พูดในงานนี้ด้วยแต่เราไม่มีเสียงเท่านั้นเอง คุณทักษิณพูดในงานนี้ด้วยว่าเป็นห่วงน้องสาวเป็นห่วงยิ่งลักษณ์อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าในคดีจำนำข้าวเนี่ยจะเป็นยังไง นะฮะ ในงานนี้นอกเหนือจาก บรรดาสสอดีตสสของพรรคเพื่อไทยแกนนำคนสำคัญบางคนเช่นคุณพิชัยนริธพันธ์คุณสุนีเหลืองวิจิตรนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
เห็นว่ามีข้าราชการ
ใช่ค่ะมีข้าราชการไปด้วย
อ๋อจะมีระดับทูตเทิดอะไรด้วยเปล่านะฮะ
อันนี้เห็นบอกมีอดีตนายตำรวจให้ตัวย่อมา
ครับ
จอจานนี่ใครอ่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณทักษิณในงานบางช่วงบางตอนแต่ว่าท่อนที่พูดถึงคุณยิ่งลักษณ์ เราขาดไป รู้สึกเทปมันขาดหายไปตอนลิงก์สัญญาณมานะฮะ
แต่ว่ามีชื่อของเนี่ยค่ะคุณสุนีเนี่ย
เชิญฮะ
เพลงที่เคยร้อง ตอนยังไม่หัดต่อยมวยเสียงยังดีอยู่ <laughs> เปล่าเมื่อกี้ผมร้องเองเพลง คือทอดบ้านแหง ตอนนั้นส้มโป๊ะ มาร้องมาเอาเพลงมา เสถียรคนแต่งแล้วส้มโป๊ะมาชวนร้อง ก็เลยร้องไปแจกแถวอีสานได้คะแนนถล่มทลาย คือทอดบ้านแหง แต่ว่าวันนี้เป็นหวัดเสียงไม่ดีเลยไม่น่าเป็นหวัดเป็นหวัดที่ ฝรั่งเศส ที่ลืมเอ่ยชื่ออีกสองคน คุณสสสุนีสสสุนี เป็นคนซึ่ง ได้ดูแลพรรคได้ช่วยเหลือผมช่วยเหลือนายกปูและที่สำคัญส่งอาหารให้ผมกินไม่ขาดระยะ ส่งจนเขาถามผมว่าเบื่อหรือยัง อีกคนหนึ่ง ก็ หมวดเจี๊ยบเคยได้ยินชื่อไหม ตอนนี้เป็นรองโฆษกพรรคเป็นคนเขียนหนังสือเรื่อง ทักษิณ Where are you กับทักษิณ Are you okay ก็ ตอนมาขอสัมภาษณ์ครั้งแรก เกือบโดนกระทืบออกไปแล้ว เพลงเคยร้อง ตอนยังไม่หัดต่อยมวย
มีเอ่ยชื่อหมวดเจี๊ยบด้วย
อันนี้มัน ใช่26 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่ค่ะวันเกิดของคุณทักษิณเนี่ย
คือทอดบ้านแหง
ใช่ครับ
ตอนนั้นส่งโป๊ะ
อยู่ที่ลอนดอน
มาร้องมา
นะฮะ Where are you ทักษิณ
โอเค
หมวดเจี๊ยบ
ค่ะ
ฮะ
เขียนหนังสือเอาไว้
ครับ อันนี้เราจะไปย้อนดูบริบท ของคดีนี้ นะฮะเดี๋ยวทีมงานของเราคุณเจษฎาจี้สระเนี่ยนะฮะ จะไปเริ่มตั้งต้นมาว่าเส้นทางของคดีนี้ตั้งแต่ต้นนะ ตั้งแต่ต้นทางมาจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย เป็นมาอย่างไงบ้างเชิญครับ
ย้อนรอยมหากาพย์จำนำข้าวความเสียหายจากโครงการเริ่มปะทุขึ้นเมื่อต้นปี 2557 หลังองค์กรอิสระนำโดยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ส่งหนังสือท้วงติงไปยังรัฐบาลถึงความเสียหายและการทุจริตที่เกิดขึ้นกระทั่งการอภิปรายของฝ่ายค้านนำโดยพรรคประชาธิปัตย์จนนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงในชั้นปปช.วันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2557 ปปช.มีมติชี้มูลความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีฐานปล่อยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว วันที่ 4 เดือนกันยายน ปี 2557 อัยการมีมติตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างอัยการและปปช.หลังพบความไม่สมบูรณ์ของสำนวนจากนั้นวันที่ 23 มกราคม ปี 2558 อัยการตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าคณะกรรมการร่วมมีมติสั่งฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ในคดีจำนำข้าวต่อศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นการแถลงข่าวไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติจะมีมติถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งทางการเมืองส่งผลให้นางสาวยิ่งลักษณ์ถูกเว้นวรรคทางการเมือง 5 ปีวันที่ 19 เดือนมีนาคม ปี 2558 ศาลฎีกาแผนกคดียามีคำสั่งรับฟ้องคดีนัดไต่สวนพยานฝ่ายอัยการ 5 นัดจำนวน 14 ปากและพยานนางสาวยิ่งลักษณ์ 42 ปากเริ่มการไต่สวนนัดแรกวันที่ 15 มกราคม ปี 2559 และการกำหนดการไต่สวนนัดสุดท้ายในวันที่ 18 พฤศจิกายนปีเดียวกัน นับจากการไต่สวนนัดแรกการไต่สวนเป็นไปอย่างล่าช้าเนื่องจากทนายความฝ่ายนางสาวยิ่งลักษณ์มีคำถามซักค้านจำนวนมากจนทำให้การไต่สวนพยานฝ่ายอัยการเสร็จในเดือนมิถุนายนปี 2559 เลื่อนจากกำหนดการประมาณ 2 เดือน และการไต่สวนนัดสุดท้ายคือวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา เลื่อนจากกำหนดการเดิมเกือบ 8 เดือน ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาปมสำคัญที่ 2 ฝ่ายพยายามพิสูจน์ต่อชั้นศาลมีอยู่ 2 ประเด็นหลัก คือ 1 อัยการพยายามชี้ว่ารัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่สามารถบริหารจัดการกรอบวงเงินโครงการ 5 แสนล้านบาท โดยมีการนำเงินที่ได้จากการระบายข้าวมาหมุนเวียนในโครงการ แทนที่จะนำไปชำระหนี้เงินกู้ 2 รัฐบาลดึงดันเดินหน้าโครงการ ทั้งที่โครงการเกิดความเสียหาย และมีหลายหน่วยงานท้วงติงว่ามีการทุจริต ขณะที่ฝั่งนางสาวยิ่งลักษณ์ได้พยานปากสำคัญ คือนายกิติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันว่าโครงการรับจำนำข้าวเป็นไปตามกฎหมายบริหารหนี้สาธารณะ และไม่เกินกรอบวงเงิน 5 แสนล้านบาท นอกจากนี้ยังได้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง อดีตประธานคณะกรรมการอำนวยการตรวจสอบเพื่อป้องกันการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว ที่ยืนยันว่านางสาวยิ่งลักษณ์ได้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา เพื่อติดตามและแก้ไขปัญหาการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว ไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต นางสาวยิ่งลักษณ์ยังเป็นพยานปากแรกในฝั่งจำเลย พร้อมเปิดเอกสารลับจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข.เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด ระบุว่าหน้าที่ของคณะกรรมการคือการประเมินความเสียหาย และส่งเรื่องไปยังกรมบัญชีกลาง ไม่ต้องพิจารณาประเด็นความยุติธรรม แต่ต้องดำเนินการตามกรอบเวลาให้ทันส่งฟ้อง มิฉะนั้นจะถือเป็นความบกพร่อง เส้นทางกว่า 2 ปีที่ผ่านมาใกล้เข้าสู่บทสรุป เมื่อศาลฎีกากำหนดการแถลงปิดคดีในวันที่ 1 สิงหาคม โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะแถลงปิดคดีด้วยวาจา จากนั้นวันที่ 25 สิงหาคมจะเป็นวันพิพากษาคดี เจษฎา ชิสละข่าวจริง Spring News รายงาน
ย้อนรอยให้เห็นบริบทที่มาที่ไปของทางคดีนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะพักกันครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวกลับมาเนี่ยนะฮะ มาดูว่า คดีจำนำข้าวเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ถูกพิพากษาไปแล้วนะ
ใช่
ถูกพิพากษาไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมอาจจะนึกไม่ออก คือ วันนี้ที่กำลังสู้คดีอยู่ในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยอันนี้คือคดีอาญา
ใช่ค่ะ
มาตรา 157แต่คดีจำนำข้าวในทางการเมืองเนี่ย
อือฮึ
ได้เข้าสู่สนช.
กระบวนการถอดถอนไปแล้ว
กระบวนการถอดถอนเนี่ยอันนั้นเป็นการพิพากษาในทางการเมือง
ใช่ค่ะ
แล้วก็พิพากษาไปแล้วเรียบร้อย
ก็คือถอดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วด้วย
เป็นนักการเมืองคนแรกของประเทศไทยที่ถูกถอดถอนสำเร็จนับตั้งแต่ประเทศไทยเราเนี่ยมีการ รัฐธรรมนูญเขียนให้มีการถอดถอนได้
แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกด้วยถ้าพ่วงเข้าไปนะ
ก็ถือว่ามีคำพิพากษาไปแล้วในทางการเมือง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาย้อนไปดูคำพิพากษาในทางการเมืองในวันนั้น
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่